นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กับลูกหมูทั้งสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวที่อาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังหนึ่ง เมื่อโตขึ้น แม่หมูบอกให้ลูกหมูสามตัวไปสร้างบ้านของตัวเอง เพราะพวกมันโตพอที่จะดูแลตัวเองแล้ว ลูกหมูทั้งสามจึงออกเดินทางไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวแรกขี้เกียจและต้องการสร้างบ้านให้เสร็จเร็วๆ จึงสร้างบ้านจากฟางแห้ง ซึ่งใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ ส่วนลูกหมูตัวที่สองต้องการสร้างบ้านที่แข็งแรงกว่าเล็กน้อย จึงสร้างบ้านจากกิ่งไม้ ซึ่งใช้เวลาไม่นานก็เสร็จเช่นกัน ส่วนลูกหมูตัวที่สามขยันและรู้ว่าบ้านที่แข็งแรงที่สุดจะปลอดภัย จึงใช้เวลาก่ออิฐและปูนเพื่อสร้างบ้านที่แข็งแรงทนทาน วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ผ่านมาเห็นลูกหมูและคิดว่าเป็นอาหารอร่อย มันจึงเดินไปหาลูกหมูตัวแรกและพยายามเป่าบ้านฟางให้พัง บ้านฟางไม่แข็งแรง จึงพังทลายอย่างง่ายดาย ลูกหมูตัวแรกรีบวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สองในบ้านกิ่งไม้ สุนัขจิ้งจอกวิ่งตามไปถึงบ้านกิ่งไม้และพยายามเป่าบ้านอีกครั้ง บ้านกิ่งไม้ก็พังทลายเช่นกัน ลูกหมูสองตัวรีบวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สามในบ้านอิฐ สุนัขจิ้งจอกวิ่งตามไปถึงบ้านอิฐและพยายามเป่าบ้าน แต่บ้านอิฐแข็งแรงมากจึงไม่พัง สุนัขจิ้งจอกจึงพยายามปีนเข้าทางปล่องไฟ แต่ลูกหมูตัวที่สามฉลาด ลูกหมูตัวที่สามได้จุดไฟที่เตาผิงพร้อมทั้งตั้งหม้อต้มน้ำร้อน ทำให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกตกลงไปในหม้อต้มน้ำร้อนด้วยท่าทางตกใจและสิ้นใจไปในที่สุด ในที่สุดเจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงกลายเป็นอาหารเย็นมื้อใหญ่ให้กับลูกหมูสามพี่น้อง โดยที่ทั้งสามตัวนั่งกินอาหารเย็นอย่างเอร็ดอร่อยและอิ่มหมีพลีมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว